มามาพี่น้องมากินข้าวแกงเป็ดใส่มังฮุ่งพี่น้องแซ่บๆมากันเด้อกินกินลงมือเลยน่ะมีเขาขามันก็มีเนาะขามันผักปิ้งเอาตั้งห้าพี่น้องเลยกินกินกินโอ้ลีกองว่ะเอ้สบายดีพี่น้องนะว่าจะเออจะเออสบายดีด้วย
ให้กิน